เจ้า Xiaomi H L Towel Disinfection Dryer เนี่ย หรือเครื่องเป่าผ้าเช็ดตัวของเจ้า Xiaomi ตัวเนี้ย มันอยู่ในเครือของ Happy Life หรือ Xiaomi H L เนาะ ส่วนใหญ่แล้ว Happy Life เนี่ยจะเป็นเครือที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันจะเกี่ยวข้องกับลมๆ เช่น Aroma Therapy เนาะ อีเจ้าตัวเล็กๆอนุนะนุเครื่อง Aroma นะก็คือของ Xiaomi เนาะ เอ่อ อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งซึ่งเขาเริ่มตอนปีไหนนะ ปีไหนนะ ปี สองพันสิบเก้า ประมาณ สอง ปีที่แล้วเนาะ เริ่มจากการลองระดมทุนในแพลตฟอร์มของ Xiaomi นี่แหละ ก็คือลอง test ตลาดก่อนว่ามีคนสนใจหรือเปล่า เอ่อ ปรากฏว่ามีคนสนใจเยอะมากนะครับ มีคนสนใจ เจ็ดพัน คนเนาะ ลงไป เจ็ด สองล้านหยวนนะครับ เก้าล้านบาทเนาะ มันก็เลยออกมาเป็น product ในราคาตอนที่เขาระดมทุน แน่นอนมันต้องถูกกว่าเนาะ มันเป็น crowdfunding หนึ่งพันสามร้อย บาท ในไทยที่เราเห็นเห็นประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เนาะ เราซื้อมาราคา standard เลยไม่ได้ซื้อช่วงลดด้วยคือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าเรา renovate คอนโดใหม่ พอ renovate คอนโดใหม่เราก็เลยเอาปัญหาที่ตัวเองมีในชีวิตประจำวันมานั่ง list หนึ่งในปัญหาหนึ่งที่เจอเลยก็คือผ้าเช็ดตัวมันเหม็น มันเหม็น ด้วยอะไรก็ไม่รู้หาสาเหตุไม่ได้ search ในพันทิป search ใน Google มันก็มีคนมีปัญหานี้เต็มไปหมดเนาะ เราก็เลยว่าเออทำยังไงดี อีกเหตุผลหนึ่งคือ เอ่อ ที่ที่เราอยู่เรารู้สึกว่ามันเป็นคอนโดที่มีฝุ่นเยอะพอสมควร บางครั้งตากไปข้างนอกแล้วฝุ่นมันก็โดนผ้าเช็ดตัวเนาะ เราก็รู้สึกว่าโอเค หนึ่งคือมันเหม็น สองคือมันมีฝุ่น เราก็เป็นแฟน Xiaomi อยู่แล้ว เรารู้สึกว่า Xiaomi ช่วยเราแก้ได้แน่นอน จริงๆเราเป็นแฟน Apple ด้วยนะ อ่า เราก็เลย search เราก็มี มีเครื่องนี้มันเป็นเครื่องเป่าผ้าเช็ดตัวให้แห้งเนาะ คือนอกจากมันเป่าผ้าเช็ดตัวให้แห้งแล้วมันยังมี UV ด้วยระหว่างที่มันเป่า ซึ่งเขาก็บอกกันว่ามัน มันช่วยทำให้ผ้าเช็ดตัวไม่มีกลิ่นเนาะ แล้วก็มันยังทำให้ห้องน้ำมันไม่มีกลิ่นด้วย spoil เลยก็ได้เราใช้มาประมาณหกเดือน เราก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ ข้อดีที่เราเจอก็คือโอเคเราไม่ต้องตากผ้าเช็ดตัวที่ข้างนอกอีกแล้ว ข้างนอกก็เอาไว้ตากผ้าอย่างเดียวเลยเนาะ แล้วก็ไม่เหม็น เหม็น เหม็นช้ากว่า มันยังเหม็นอยู่ แต่แบบสัก สองสาม เดือนมันถึงจะเหม็นเนาะ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่ามันสะดวกดี อืม ข้อที่ยังเป็นข้อกังวลและข้อสงสัยอยู่คือ เนื่องจากมันเป็นรุ่นแรก มันออกมาแล้วมันก็ตอนเปิดแสง UV อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกัน พอเปิดแสง UV ปุ๊บ มันจะมีช็อตที่โดนตาเรานิดหน่อย เรายังกังวลอยู่ว่าช็อตนี้มันอันตรายจริงๆหรือเปล่า หาข้อมูลมันก็เป็นภาษาจีนเป็นส่วนใหญ่เนาะ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลองหาข้อมูลเพิ่มได้ ถ้ามีคำตอบก็มาแชร์กันด้วยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงเนาะ โอเค ถัดไปไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับ วิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้ง่ายมากครับ มันมีอยู่แค่สองปุ่ม นี่มีสองสองปุ่มเนาะ เป็นปุ่มเหมือนทัชสกรีนนะครับ ปุ่มด้านซ้ายคือปุ่มตั้งเวลาว่าอยากได้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งมีหนึ่งชั่วโมง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็หนึ่งชั่วโมง โอเค มีเก้าชั่วโมงสูงสุดเนาะ สมมุติเลือกชั่วโมงได้แล้ว ทำยังไงต่อ กดเริ่มต้นนะครับ กด สตาร์ท ปุ๊บ อ่า แสงก็จะโผล่มาแบบนี้เนาะ อันนี้เราเปิดไฟอยู่มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ พอหลังจากหนึ่งชั่วโมงเสร็จ ตอนมันจับเวลาเสร็จ เครื่องมันก็จะดับเองอัตโนมัติ ง่ายมาก วิธีการใช้งานง่ายมากเนาะ simple มาก แค่อย่าลืมกดแค่นั้น เราจะมีบ้างที่บางวันเราลืมกดเนาะ แต่พยายามเตือนตัวเองจนแบบสักพักมันก็กลายเป็น habit มันก็ไม่ลืมแล้วกันเนาะ ต่อไปจะมาดูกันว่าแล้วมันเป่าหรือมันทำอะไรให้แห้งได้บ้างเนาะ use case หลักๆของมันก็คือผ้าเช็ดตัวนี่แหละ ซึ่งจากที่เราลองใช้มานะครับ ประมาณครึ่งปี ผ้าเช็ดตัวประมาณสองผืน ไม่ว่าจะเป็นความหนา อันนี้หนามาก อันนี้หนามาก แล้วก็อันนี้บางลงมาหน่อยเนาะ อ่า สองไซส์ หนึ่งชั่วโมงแห้งแล้วครับ แค่นั้นก็พอแล้วเนาะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยตั้งแต่ใช้มา พอใช้เจ้าตัวนี้มาผ้าเช็ดตัวไม่มีกลิ่นเลย อ่ะ มันต้องผ่านไปสักสองถึงสามเดือนนะ มันถึงจะเริ่มมีกลิ่น ซึ่งจากค่าเฉลี่ยเมื่อก่อนที่ไปตากข้างนอกนะครับ แป๊บเดียวมันก็มีกลิ่นแล้วเนาะ อีก อีกตัวอย่างหนึ่งที่มันเหมาะกับยุคโควิดมากๆคือ เรามีพฤติกรรมในการซักแมสหรือว่าซักหน้ากากอนามัยที่เป็นผ้าทุกวันเนาะ ก็คืออาบน้ำแล้วก็ซัก แล้วก็ข้อดีของการมีเจ้าเครื่องตัวนี้คือเราสามารถเอามาแขวนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตากได้ด้วย ซึ่งตากปุ๊บหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เป่าอันนี้ไปปุ๊บมันก็แห้งอ่ะ พร้อมกันมันก็แห้งทันทีเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่ง use case หนึ่ง เราเห็นใน Twitter เนาะมีคนใช้ด้วยกันแบบอย่างนี้อย่างนี้ เช่นเอามีดโกนหนวดวางไว้ตรงนี้ แต่อาจจะไม่แนะนำ เคยทำแล้วแล้วแบบหยิบผ้าเช็ดตัวปุ๊บแล้วก็ตกอะไรเงี้ยเนาะ แน่นอนว่าถ้าเป็นคนที่สามารถอยากจะอยากจะซื้อไปใช้ แล้วมีผ้าเช็ดตัวประมาณสองผืนอะไรเงี้ย หรือผืนเดียวอะไรเงี้ย โอ้สบายมาก สามารถซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ โอเค มาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่เรารู้สึกว่า เออ เจ้าเครื่องตัวนี้มันคิดครบดีก็คือ เรื่องแสง UV เนาะ แน่นอนแสง UV มันไม่ได้ดีต่อมนุษย์อยู่แล้ว ถ้าเราโดนมันตรงๆเนาะ คิดว่าถ้าโดนตอนเปิด แล้วโดนแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมาก แต่มันก็ไม่ควรให้เราเข้าไปแล้วก็เจอแสงนี้ตรงๆ สิ่งที่ตอนแรกเรากังวลก็คือ แล้วเราจะเข้าห้องน้ำยังไง เช่น เอาเป่าผ้าเช็ดตัวไว้แล้วปวดฉี่ แล้วทำไงดีอะแบบเข้าไปก็ไม่ได้ ปรากฏว่าโอ้มันคิดมาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะพาไปดูนะครับ ว่ามันคิดมายังไง อันนี้เราเปิดค้างไว้อยู่เนาะ วิธีการของมันก็คือนะครับ มันมีเซ็นเซอร์ไปจับ ถ้าเราเปิดเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะหยุดนะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปทำธุระของเราได้เนาะ เข้าไป เข้าห้องน้ำ เข้าไปฉี่นู่นนี่เสร็จ พอ พอมันเสร็จอะครับ พอเราเสร็จแล้วเราออกมาเนาะ พอเซ็นเซอร์มันก็จะจับอีกรอบนึงแล้วบอกว่า โอเค ไม่มีคนอยู่แล้ว มันก็จะเริ่มเปิดใหม่อีกครั้งจนครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือสะดวกต่อการใช้งานมากๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องแสง UV เลยนะครับ อะไรคือปัจจัยในการช่วยตัดสินใจว่าเจ้าเครื่องนี้เหมาะสมกับทุกคนไหมเนาะ ก่อนอื่นเลยคือ ถ้าจะติดตั้งเครื่องนี้นะครับ เราต้องดูประมาณ สี่ ปัจจัย ปัจจัยแรก ปัจจัยแรกคือ หนึ่ง ปลั๊ก พอดีเรา renovate ห้องใหม่พอดี เราก็รู้จักเจ้าตัว Xiaomi HL Towel เนี่ยพอดีเนาะ เราก็รู้สึกว่าโอเค เราอยากติด ก็เลยบอกช่างว่าติดปลั๊กให้หน่อย ก็จะได้ปลั๊กมา ถ้าใครอยากจะติดในห้องน้ำเพิ่มเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าต้องมีการติดไฟเพิ่ม ติดปลั๊กเพิ่มนะครับ อันที่สอง ความยาวและการใช้งาน เจ้าตัวนี้ยาวประมาณ หกสิบ เซนเนาะ ซึ่งตอนที่เราเลือกไอ้ ชั้นแขวนราวแขวนผ้าเช็ดตัวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว standard มันก็คือ หกสิบ เซน แต่เราก็เริ่มมาแบบ เจ็ดสิบ เซนเนาะ มันจะได้เผื่อนิดหน่อย แล้วก็แขวนอันที่ยาวกว่าได้นะครับ ซึ่ง เอ่อ เราอยู่กับแฟนด้วย ดังนั้นมันต้องมีสองผืน เราก็เลยอยากจะให้มันเว้นระยะประมาณนี้ อ่า แบบมันไม่ติดกันมาก มันจะได้ไม่เหม็นเนาะ แล้วลมมันจะได้ flow เข้ามาได้ด้วยนะครับ เราก็เลยไปดูความยาวว่าถ้าจะต้องสองผืน แล้วความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนเนี่ย แล้วลมมันจะปล่อยมา แล้วโดนผ้าเช็ดตัวพอดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูแบบเร็วๆ อ่า จะเห็นได้ว่าทิศทางลมเนาะ มันออกมาทางนี้นะครับ ทางนี้ ทางนี้ที่มี UV โผล่อยู่เนาะ มันก็จะมีทั้งลมแล้วก็ความร้อนออกมานะครับ ซึ่งมันโดนสองอันพอดี อันนี้เราเทสมาแล้วว่ามันหกเดือน หนึ่งชั่วโมงแห้งแน่นอนนะครับ อันที่สาม อันที่สาม อันที่สามคือเสียง เอาจริงๆเราตอนเช้าไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนน่ะ เราบางทีเราอาบน้ำเสร็จ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็นอน เสียงมันจะดังพอสมควร แม้ว่าจะปิดประตูแล้ว พอดีเราไปประตูกระจกด้วยเนาะ มันก็ค่อนข้างดัง ซึ่ง มันก็ยังแบบไม่ได้รบกวนการนอนเยอะขนาดนั้น แต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน concern เนาะที่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าตัดสินใจซื้อมันจะมีเรื่องเสียงด้วยที่กระทบ อันสุดท้ายคือเรื่องแสงนะครับ เนื่องจากมันเป็น UV มันมีแสง จริงๆเราคิดว่าบ้านคนทั่วไปน่าจะไม่เอฟเฟกต์บังเอิญบ้านเรามันเป็นกระจกเนาะ นี่เป็นกระจกเป็นกระจก เป็นประตูกระจก ดังนั้น เอ่อ แสงมันก็จะทะลุออกประตูกระจกเข้าไปด้วย ตอนแรกก็คือนอนไม่หลับเลย เพราะว่า อาบน้ำเสร็จนอนเลย แสงมันก็ทะลุออกไป ก็ทำให้ห้องนอนมีแสงอยู่ด้วยเนาะ อันนี้ถ้าบ้านใครที่แยกห้องนอนกับห้องน้ำออกเป็นสัดส่วนด้วยกัน ไม่เกี่ยวข้องกันก็จะไม่เอฟเฟกต์ประเด็นนี้นะครับ โอเค สี่ปัจจัยนะครับในการตัดสินใจ ก่อนจากกันมาวันนี้ห้องของผมยังมีสินค้า Xiaomi และ gadget อีกมหาศาล รอรีวิวไว้อยู่มาก ถ้าใครรอติดตามนะครับ รบกวน Subscribe ไปหน่อยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ